ครับขอสวัสดีพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์เจ้าอีกเช้าหนึ่ง เป็นเช้าวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองห้าหกห้า สรรเสริญขอบคุณพระเยซูคริสต์เจ้า สำหรับชีวิตใหม่ ลมหายใจใหม่วันใหม่ ที่ทรงประทานให้กับข้าพเจ้าและพี่น้องทุกคน พี่น้องครับ ในเช้านี้ ข้าพเจ้าจะนำพระวจนะคำของ พระเยซูคริสต์เจ้า มาหนุนใจให้กับพี่น้อง ในเรื่อง การเชื่อฟัง นำมาสู่พระพร หัวข้อ การเชื่อฟัง นำมาสู่ พระพร เราจะอ่านพระวจนะคำของพระเยซูคริสต์เจ้า อยู่ในปฐมกาลบทที่สิบสอง ตั้งแต่ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่เก้า ปฐมกาลบทที่สิบสอง ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่เก้า พระเจ้าทรงเรียกอับราม พระเจ้าตรัสแก่อับรามว่า เจ้าจงออกจากเมืองจากญาติพี่น้อง จากบ้านบิดาของเจ้า ไปยังดินแดนที่เราจะบอกให้เจ้ารู้ เราจะให้เจ้าเป็นชนชาติใหญ่ เราจะอวยพรแก่เจ้า จะให้เจ้ามีชื่อเสียงใหญ่โตเลื่องลือไป แล้วเจ้าจะช่วยให้ผู้อื่นได้รับพร เราจะอำนวยพรแก่คนที่อวยพรเจ้า เราจะสาปคนที่แช่งเจ้า บรรดาเผ่าพันธุ์ทั่วโลก จะได้พรเพราะเจ้า ฝ่ายอับรามก็ไปตามพระดำรัสของพระเจ้า โลทก็ไปด้วย เมื่ออับราฮัมออกจากเมืองฮารานนั้น อายุได้เจ็ดสิบห้าปี อับรามพาโน พานางซารายภรรยาของตนกับโลท บุตรของน้องชาย และทรัพย์สมบัติที่ได้สะสมไว้ ทั้งบรรดาผู้คน ที่ได้ไว้ที่เมืองฮาราน นั้นออกเดินทางไปยังแผ่นดินคานาอัน เมื่อไปถึงแคว้นคานาอันแล้ว อับรามก็เดินผ่านเขตแดนมาถึงสถานที่เมืองเชเคม คือที่ต้นก่อหลวงณโมเร คราวนั้นคนคานาอันอยู่ที่แผ่นดินนั้น พระเจ้าทรงสำแดงพระองค์ให้ปรากฏแก่อับราม ตรัสว่า ดินแดนนี้เราจะยกให้พงศ์พันธุ์ของเจ้า อับรามสร้างแท่นที่นั่นถวายบูชาแก่พระเจ้า ผู้สำแดงพระองค์ให้ปรากฏแก่ท่าน อับรามย้ายไปจากที่นั่น มาถึงภูเขาทางทิศตะวันออก ของเมืองเบธเอล จึงตั้งเต็นท์อยู่ที่นั่น ให้เมืองเบธเอลอยู่ทิศตะวันตก และเมืองไออยู่ทิศตะวันออก ส่วนท่านสร้างแท่นบูชาพระเจ้าที่นั่น และนมัสการออกพระนามพระเจ้า แล้วอับรามก็เดินทางต่อไป ยกเต็นท์เดิน ทางเลื่อยไปเป็นระยะระยะ ยันเนเกต ขอบคุณพระเยซูคริสต์เจ้า สำหรับพระวจนะคำของพระองค์ที่มาถึงพวกเราในเช้านี้ พี่น้องครับ การเชื่อฟัง นำมาสู่ พระพร การเชื่อฟังและทำตาม นำพระพรมาสู่คริสตจักร การเชื่อฟังและทำตาม นำพระพรมาสู่ ครอบครัวของเรา การเชื่อฟังและทำตาม พระดำรัสของพระเจ้า นำพระพรมาสู่ชุมชน นำมาสู่สังคม นำมาสู่ประเทศ นำมาสู่โลกนี้ พระเจ้าได้ทรงเรียกอับราฮัม ออก จากประเทศออกจากบ้านเมือง ของตนที่อาศัยอยู่ ออกจากบิดา มารดา ออกจากญาติพี่น้อง ออกจากเพื่อนฝูง ในเมืองที่ตัวเองได้อยู่ ในหมู่บ้านที่ตัวเองนั้นเกิด อับราฮัมได้ เชื่อฟัง และทำตามพระดำรัส ได้ทิ้งเมือง บ้านเกิดของตัวเอง ได้ทิ้งพ่อแม่ญาติพี่น้อง ได้ทำตามที่พระเจ้าทรงเรียกให้ไป พระเจ้าตรัสสัญญาว่าพระเจ้าจะทรงอวยพระพรแก่ อับราฮัม เป็นชนชาติใหญ่ และจะทรงอวยพรให้ชื่อเสียงใหญ่โตเลื่องลือ และอับราฮัมจะช่วยให้ผู้อื่นได้รับพระพร พระเจ้าจะทรงอวยพรแก่ คนที่อวยพรอับราฮัม และพระเจ้าจะสาปแช่ง คนที่สาปแช่งอับราฮัม บรรดาเผ่าพันธุ์ทั่วโลกจะได้รับพระพร เพราะอับราฮัม พี่น้องครับ อับราฮัมได้เชื่อฟังและทำตาม พระดำรัสของพระเจ้าที่มา ถึงที่มา ทรงเรียกอับราฮัมออกจาก ญาติพี่น้อง ออกจากตระกูล ได้ทิ้งบิดาและมารดา พี่น้อง เครือญาติ ออกไป อยู่อีกประเทศหนึ่ง อับราฮัมก็ตัดสินใจ ทำตาม ได้นำทรัพย์สมบัติทั้งหมด ได้นำภรรยา นางซาไร ได้พาหลาน โลท ออกจาก บ้านเกิดเมืองนอน ไปตามที่พระเจ้านั้นทรงเรียกให้ไป คือคานาอัน พระเจ้าได้สัญญาว่าจะทรงมอบดินแดนนี้ ให้กับพงศ์พันธุ์ของเจ้า คือคนอิสราเอล พระเจ้าอวยพร ให้อับราฮัมมีลูก ที่ เกิดตามพันธสัญญาคืออับเออคืออิสอัค และอับราฮัมและนางซารายได้วางแผน มีลูก จากคนใช้ คือนางฮากา อิชมาเอลคือบุตรที่เกิดมา คือบุตร พูดง่ายๆคือบุตรนอกพันธสัญญา ที่พระเจ้าตรัสสัญญา แต่พระเจ้าก็ได้ทรงอวยพระพรแก่อิชมาเอล บุตรนอกพันธสัญญาให้เป็นชนชาติใหญ่ เหมือนกัน แต่ยิ่งกว่านั้นพระเจ้าได้ทรง อวยพระพรแก่อิสอัคลูกชาย ของอับราฮัมนั้น เป็นชนชาติใหญ่ เป็นชนชาติที่ได้รับพระพร อิสอัคมีลูก ยาโคบและเอสาว พระเจ้าได้ทรงเลือกยาโคบ เป็นผู้ที่ได้รับพรจาก พ่อคืออิสอัค อิสอัคได้รับพระพรเพราะอับราฮัมคุณพ่อ ที่พระเจ้าทำพันธสัญญา และยาโคบได้รับพระพรจาก บิดาอิสอัค เป็นชนชาติใหญ่ สิบสองเผ่า เป็น คนอิสราเอลณปัจจุบันนี้ พี่น้องครับ การเชื่อฟังและทำตาม นำพระพรมาสู่คริสตจักร นำพระพรมาสู่ครอบครัวของเรา พระวจนะคำของพระเจ้ามาถึงพวกเรา ทุกๆอาทิตย์ ทุกๆวัน ถ้าเราเชื่อฟังและทำตามพระวจนะคำของพระเจ้า เราจะเป็นผู้ที่ได้รับพระพร ผ่านทางอับราฮัม จะได้รับพระพรอย่างที่อับราฮัมได้รับ จะได้รับพระพรตามที่อิสอัคได้รับ เราจะได้รับพระพรตามที่ยาโคบได้รับ เราจะได้รับพระพรตามที่ ชาติอิสราเอลนั้นได้รับ เพราะฉะนั้น สิ่งที่สำคัญที่สุดคือจุดเริ่มต้น ไม่ว่าในคริสตจักรของพระเยซูคริสต์เจ้า ไม่ว่าจุดเริ่มต้น จุดเริ่มต้น ของครอบครัว สิ่งแรกที่ควร ต้องทำ ในครอบครัวในคริสตจักรคือ เชื่อฟังพระดำรัสของพระเจ้า และกระทำตามพระดำรัสที่มาถึงพวกเรา ถ้าเราทำอย่างนั้นคริสตจักรของพระเยซูคริสต์เจ้า จะได้รับพระพร ครอบครัวของเราจะได้รับพระพร อยู่ที่พ่อแม่คือจุดเริ่มต้น จุดเริ่มต้นต้องเกิดจาก ตอนที่เป็นหนุ่มสาว ยังไม่มีครอบครัว คนไหนที่รักษาตัวให้บริสุทธิ์ รักษาพรหมจารี ให้บริสุทธิ์ จนกว่าจะเข้าพิธีแต่งงาน คู่นั้นก็ได้กระทำตามพระดำรัสของ พระเจ้า ได้เชื่อฟังพระดำรัสของพระเจ้า ครอบครัวนั้นก็ได้ เข้าสู่พิธีแต่งงานแล้วค่อยอยู่ด้วยกัน ได้เชื่อฟังพระดำรัสของพระเจ้าตั้งแต่เริ่มแรก หลังจากที่เป็นครอบครัวเดียวกันแล้ว การดำเนินชีวิต ก็ต้องเชื่อฟังพระดำรัส ของพระเจ้า และทำตามดำเนินชีวิต ครอบครัวนั้นก็จะได้รับพระพร ดังที่อับราฮัมได้รับ ดังที่อิสอัคได้รับ ดังที่ยาโคบได้รับ ดังที่คนอิสราเอลได้รับ พระพรนั้นก็จะมาสู่คริสตจักร พระพรนั้นก็จะมาสู่ครอบครัว แต่ละครอบครัวในคริสตจักร นั่นเป็นสิ่งที่สำคัญ พ่อแม่ จุดเริ่มต้น การมีครอบครัว ต้องทำตาม พระดำรัสของพระเจ้า ถ้าจุดเริ่มต้นนั้นไม่เชื่อฟังพระเจ้าและไม่กระทำตาม ครอบครัวนั้นก็จะได้รับพระพรไม่เต็มที่ ถึงแม้จะทำงานเหน็ดเหนื่อยมากมาย แต่พระพรที่ได้มาก็จะสูญเปล่า เราจะเห็นว่าอับราฮัมได้เชื่อฟังและทำตามพระดำรัสของพระเจ้า อับราฮัมเป็นคนที่มั่งมีทุกสิ่งทุกอย่างพระเจ้าได้ทรงอวยพระพรแก่ครอบครัวของอับราฮัม จนอับราฮัมกับหลานคือโลท อยู่ด้วยกันไม่ได้ เพราะ แกะวัวและทรัพย์สมบัติมีมากมาย คนใช้ ของอับราฮัมกับคนใช้ของโลท ได้ทะเลาะกันบ่อยๆเรื่องการ เลี้ยงสัตว์ เรื่องทรัพย์สมบัติ สุดท้ายอับราฮัมก็ตัดสินใจ แยกทางกับหลานโลท ได้แบ่งทรัพย์สมบัติให้กับหลาน แล้วไปอยู่ ในดินแดน คนละที่ นี่คือพระพรที่พระเจ้าประทานให้กับอับราฮัม และโลท นางซารายก็ได้รับพระพรคือมีลูก ถึงแม้ว่าจะเป็นหมัน มีลูกไม่ได้ถึงแม้จะอายุเยอะแล้ว ไม่มีประจำเดือนแล้ว แต่พระเจ้ายังทรงอวยพระพรแก่ นางซาราย เพราะการเชื่อฟังและทำตาม พระดำรัสของพระเจ้า พี่น้องครับ วันนี้ ในคริสตจักรของพระเยซูคริสต์เจ้า หรือในผู้เชื่อ ในครอบครัว จุดเริ่มต้นเป็นจุดที่สำคัญ หรืออนุชนที่ยังไม่มีครอบครัว จงรักษาตัวให้บริสุทธิ์ จนกว่าจะเข้าพิธี แต่งงาน พิธีสมรส ต่อหน้าพระเยซูคริสต์เจ้า ต่อหน้ามนุษย์ ได้ทำพันธสัญญาต่อกัน เสร็จสิ้น นี่คือจุดเริ่มต้น เพื่อที่ครอบครัวของ ท่าน จะได้รับพระพรเหมือนกับอับราฮัม ครอบครัวจะไม่แตกแยก และจะไม่มี ชายหรือหญิงอื่นเข้ามา บ่อยๆเปลี่ยนคู่ใหม่บ่อยๆเหมือนกับหลายๆคู่ พี่น้องครับ และลูกๆของเราที่เกิดมาก็จะไม่เป็นดัง นั้น ถ้าพ่อแม่ก่อร่างสร้างตัว สร้างฐาน เชื่อฟังและทำตามพระดำรัส ลูกๆของเราที่เกิดมา ก็จะเป็นดัง จะเชื่อฟังและทำตาม และจะได้รับพระพร จากลูกสู่หลานจากหลานสู่เหลนจากเหลนสู่ต่อต่อกันไป ทุกชั่วอายุ ในตระกูลของเรา แต่จุดเริ่มต้นอยู่ที่พ่อแม่ พ่อแม่เชื่อฟังและทำตาม พระดำรัสของพระเยซูคริสต์เจ้าหรือไม่ ถ้าพ่อแม่เป็นตัวอย่างที่ดี ลูกๆก็จะเลียนแบบ ถ้าพ่อแม่เชื่อฟังและทำตามพระดำรัส ลูกๆก็จะเชื่อฟังและทำตามพระดำรัส ถ้าพ่อแม่ไม่เชื่อฟังและไม่ทำตามพระดำรัส ลูกๆก็จะไม่เชื่อและจะไม่ทำตามพระดำรัส ก็จะได้คำสาปแช่ง แทน คำอวยพร พี่น้องครับ สิ่งที่ผิดพลาดไป สารภาพบาปเริ่มต้นใหม่ กับพระเยซูคริสต์เจ้า เพราะไม่มีอะไรที่สายเกินไปที่ จะกลับมาและกลับใจเสียใหม่ สารภาพและกลับมาหา คุณพ่อคุณบิดาพระเยซูคริสต์เจ้า บุตรน้อยได้กลับใจใหม่กลับมาหาบิดา บิดาได้ต้อนรับอย่างดี และยังทรงถือว่าเป็นบุตรของ บิดา เช่นเดียวกันพี่น้อง สิ่งที่เราผิดพลาดไปเราต้องสนใจ เราต้องสารภาพกลับใจเสียใหม่ เริ่มต้นใหม่อย่างจริงจัง เพื่อเชื้อนั้นจะไม่ตกทอดไปถึงลูกถึงหลานถึงเหลน เราต้องทำลายเชื้อนั้นณวันนี้ คือการสารภาพบาป ขอการยกโทษขอการอภัยจากพระเยซูคริสต์เจ้าขอพระเยซูคริสต์เจ้าทรงชำระเชื้อนั้นด้วยพระโลหิตของพระองค์ และจงเริ่มต้นใหม่เชื่อฟังพระดำรัสและทำตามพระดำรัส แล้วลูกๆหลานๆเหลนๆของเราก็ จะเป็นคนที่เชื่อฟังและทำตามพระดำรัส และจะได้รับพระพร จากพระเจ้า อย่างมากมายครับพี่น้อง จงตัดเชื้อออก วันนี้ อย่าให้เชื้อนั้นที่จะแพร่ไปถึงลูกถึงหลานถึงเหลน พ่อแม่คุกเข่า สารภาพ กลับใจเสียใหม่ เริ่มต้นใหม่ณวันนี้ยังไม่สายไป และจงสอนลูกๆให้เชื่อฟังและทำตามพระดำรัสของพระเจ้า เพื่อที่ลูกเหล่านั้นจะได้รับแต่พระพร และปราศจากคำแช่งสาป พี่น้องครับ การเชื่อฟัง พระดำรัส การกระทำตามนั้น เป็นเหตุให้ พระพรนั้นมาสู่คริสตจักร มาสู่ครอบครัว ในคริสตจักร ทุกคน เพราะฉะนั้น จงฟังเสียง จงอ่านพระวจนะคำของพระเจ้า และจงกระทำตาม แล้ว ทุกครอบครัวจะได้รับพระพรอย่างอับราฮัม อย่างอิสอัคอย่างยาโคบตลอดไป ขอพระเยซูคริสต์เจ้าพระบิดา ทรงช่วย ผู้เชื่อ ทุกคนในคริสตจักร ได้ตัดเชื้อ ที่ผ่านมาเป็นเชื้อแห่งความบาป ในชีวิตคู่ ในชีวิตครอบครัวที่ได้ผิดพลาดไป เพื่อที่เชื้อนั้นจะไม่ไปสู่ ลูกสู่หลานสู่เหลน ในสิ่งที่ชั่วร้ายต่อไป แต่จะเป็น ครอบครัวจะเป็นลูกจะเป็นหลานจะเป็นเหลนที่ได้รับพระพรจากพระเจ้า อย่างมากมายในฝ่าย เนื้อหนังและฝ่ายจิตวิญญาณด้วย สรรเสริญพระเยซูคริสต์เจ้าขอพระเยซูคริสต์เจ้า ทรงประทานพระพรแก่ พี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์เจ้า ทุกครอบครัวทุกคริสตจักร ที่จะได้เชื่อฟังพระดำรัสและทำตามพระดำรัสของพระองค์ เพื่อที่จะได้รับพระพรฝ่ายจิตวิญญาณและฝ่ายเนื้อหนัง อย่างมากมายดังอับราฮัมอิสอัคและยาโคบและคนอิสราเอล ขอพระเยซูคริสต์เจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนในนามของพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน